วันนี้วันพระ กลับจากวัด แล้วก็มาเอาบุญต่อที่บ้านมาถวายน้ำปานะถวายผลไม้ ก็หิ้วไม่ค่อยไหวค่ะให้น้องสาวหิ้วมาให้ ก็ทำได้แค่เท่าที่ทำได้ แต่ก็จุดธูปบูชาพระ จุดธูป ขอ โชคขอลาภปู่เวสสุวรรณ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคะ ทุกๆท่าน อย่างมงายนะคะ เอาพอหอมปากหอมคอ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าจะเป็นยังไง มันอยู่ที่โชควาสนา แม่เองก็ไม่ได้เล่นมากมายอะไร ซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ก็ซื้อแค่สองใบเอง พระในบ้านแม่ก็จะมีแค่นี้ค่ะ พอได้กราบไหว้ เพราะว่าบ้านนี้ก็ไม่ใช่บ้านเราเราเช่าเขาอยู่ ไว้มีบ้านของตัวเองแล้วค่อยจัดให้มันดีๆกว่านี้ อันนี้ รูปภาพของกรมหลวงชุมพร ลูกชายเป็นทหารเรือ สมัครทหารเรือ ปลดประจำการแล้วเขาก็จะให้คนละคนละ เป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นลูกของ องค์พ่อ อันนี้ก็พระสังฆราชในรัชกาลที่เก้า อันนี้ก็ ท้าวเวสสุวรรณพระพิเรนจัดสร้างนะคะ เป็นพิธีพุทธาภิเษกใหญ่มากเลย บูชามาทั้งหมดสององค์ อีกด้านหนึ่งเป็นท้าวเวสสุวรรณ ด้านหนึ่งเป็นพ่อแก่ อันนี้ของวัดพระพิเรน อันนี้คือผ้ายันของวัดจุฬามณี ทำแล้วใจสบายทำไปเลยค่ะ ไม่เดือดร้อนใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ทำเท่าที่พอทำได้